ไปกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับหรือว่าสนามหมอนไม้ครับศึกรีโว่คัพรอบเพลย์ออฟพยาวันโคตรสุโภก เอาละครับวางยาวมาลูกนี้ตะวันหลุดขึ้นมาแล้วครับเลือกยิงได้เลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีห้าสิบเจ็ด เอาจนได้ครับเจ้าโจตะวันโคตรสุโภครับ ก็คลายความกดดันเลยครับเชียงใหม่ตรงนี้วางบอลมาสวยเลยแล้วครับไม่ล้ำหน้าด้วยครับแล้วยิงเช็ดเสาในเข้าไป สวยแล้วครับเจ้าโจ หนึ่งศูนย์ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี พาทริก พาทริกเปิดลูกนี้อมรเทพ สองศูนย์ เลยครับโอ้โหนาทีเจ็ดสิบเอ็ดครับ มาเอาจนได้เลยครับประตูแรกของกองหน้าเลือดเนื้อเชื้อไขชาวเชียงใหม่เลยครับในฤดูกาลนี้ครับ เจ้าไก่ กดด้วยซ้ายเลยครับนี่เพิ่งหายเจ็บกลับมาด้วยเลยครับอมรเทพเมืองดี พาทริกกุตับซันก็
ขอบพระคุณครับผู้สนับสนุนหลักของเราครับนั่นของ เอช เอส Sport Design ครับของสารัตก่อนเนี่ยเป็นบอลของระยองต่อเนื่อง สารัตให้มาอันโตอันโตยังไม่ล้ำอันโตขวายัดมาช่องนี้ได้ยิงยังติดเซฟแต่ ไม่พอเป็นประตูของระยอง เอฟ ซี ครับ สโมสรระยอง เอฟ ซี ครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขสามสิบสามอันโตโอกามุระ วัดโบซิตี้ทำการเปลี่ยนตัวเล่นครับนำผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าธีรพัฒน์จันทวนออกส่งธรรมวัฒน์ไปแล้วธรรมวัฒน์มีตัวต่อเติมเสริมแทรกลูกนี้อันโตภาคภูมิออกมาวาเวภาคภูมิออกมาวาเวจังหวะนี้เปิดมาได้มงเต็มหัว สโมสรระยอง เอฟ ซี ครับขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขหกประวินโมอ่อง ระยอง เอฟ ซี ทำการเปลี่ยนตัวเล่นนำผู้เล่นหมายเลขยี่สิบหกพานุพงศ์สงวนนามออกระวินมองให้แล้วมีพื้นที่แล้วครับมองด้านในของนวพลลูกนี้อันโตอันโตเก็บได้อันโตได้ยิงลูกนี้เป็นประตูครับของอันโต นาทีที่เก้าสิบเอ็ดครับเรื่องของอันโตนากามูระ ทำประตูที่สองในเกมนี้ครับเรื่องของอันโต แม่ยิงจังหวะนี้เนี่ยคมกริบเลยครับเสาแรกครับหมดสิทธิ์เซฟเรื่องของภาคภูมิภูมิรินทร์ หมายถือว่าเกมนี้เนี่ยอัน ธนพรเปิดย้อยๆมาเต็มหัวลูกนี้แม่เกือบไปจังหวะมงเนี่ยยังมีมือของธนงศักดิ์มาช่วยไว้ได้ครับคมสารตีไซก้อยมาลูกนี้แม่ ละบูศิลป์ให้ไปจังหวะจุดโทษนะ มิลาสนี่ครับดวลกับทางของธนงศักดิ์ มิลาดยิงจังหวะนี้เป็นประตูครับ ทางของมานีมังกรระยอง เอฟ ซี ครับบุกมาชนะทางของวัดโบซิตี้ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ ในโอกาสนี้ครับสโมสรวัดโบซิตี้ต้องขอขอบคุณนะครับนักกีฬาเจ้าหน้าที่ทีมงานผู้สอนนะครับทางด้านของระยอง เอฟ ซี
มาแล้วสุขสารโตมา โตมาไหลไปทางซ้ายหมายเลขห้า สุราวิทย์สุราวิทย์มาเมลวิน เมลวินเข้าซ้ายลูกนี้เปิดคอนก็มาโอ้โห เป็นเชียงใหม่ครับลูกนี้เมลวินเปิดได้สวยครับเป็นผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบ อภิวัฒน์นะครับ ทำประตูให้เชียงใหม่ขึ้นนำ
รวมพลเพื่อนพ้องพี่น้องสองแควเราคือมิตรแท้ที่มาร่วมกันสู้
วันนี้ต้องดูลูกเตะมุมมาแล้ว เปิดเสาแรกแล้วก็เอาแล้วแถวสองได้ง้างแล้วก็ลองยิงไกลยังไปติดบล็อกผู้เล่นของทางพิษณุโลกครับโอ้โหต้องบอกว่าลูกนี้หลอกได้สวยเลยนะฮะ แต่ยังพิษณุโลกมาบล็อกนะบอลลอยโดดมาโอ้โหตรงนั้นต้องบอกว่าโอ้โห แล้วก็เป็นจังหวะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสมุทรปราการ เอฟ ซี ขึ้นนำไปครับในจังหวะนี้ต้องบอกโอ้โหตรงนั้นมีกองหลังพิษณุโลก ฝั่งขวาครับจิรายุทธจิรายุทธดึงมาจ่ายรายุทธจ่ายกันตะพลกันตะพลเบิ้ลออกไปลูกนี้ไอ้ทางลาดนาวี แล้วเปิดมาลูกนี้ขึ้นมงแล้วก็สองประตูต่อศูนย์นะโอ้โห จะบอกว่าลูกนี้สวยจริงๆครับมา อาทิตย์เปิดไปได้ก่อนไปลูกนี้ขึ้นมงเช็ดแล้วก็อ้าวโก โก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 พิษณุโลกตีไข่แตกตามมาหนึ่งประตูต่อสองจากกีเบโตมาเชน่าตัวนี้ครับโอ้โห มาเป็นไงครับเพลงตัวตึงมาเลยครับ พิษณุโลกตามใกล้ขึ้น เดชให้พี่ดาให้ธีรรัตน์ธีรรัตน์เปิดเข้ามาได้ก่อนเคโดลูกนี้บอลลอยโดดมาลูกนี้บอลกระดังไปเล่นแล้วก็ยังไงบอลแล้วแล้วก็จังหวะนี้เป็นจังหวะกระแทกกันแล้วก็ เป็นจังหวะจุดโทษแล้วจังหวะนี้ครับ พิษณุโลกตามตีเสมอสองประตูต่อสองครับ ถึงทางมาเชน่าฮะ มาเชน่ากระชากไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ดึงเข้าซ้ายแล้วบอลยาวไปแล้วก็นั่นแหละครับโอ้โหไม่โดนบอลไม่โดนอะไรเลยครับโดนคนอย่างเดียวแล้วก็เป็นจังหวะจุดโทษในจังหวะนี้ฮะโอ้ คีเบโตมาเชน่า พิษณุโลก เอฟ ซี ขึ้นนำสามประตูต่อสองการยิงการยิงจุดโทษของกิลเบโตมาเชน่าตัวเดียวทำให้พิษณุโลก
เรียบร้อยครับขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทางด้านอุทัยธานี เรียบร้อยครับแหมก็ไปทางเดียวกับโมฮัมหมัดกอเซ่เลยครับ เรียบร้อยครับมุมเดิมครับแหม โอ้โหลูกนี้โอ้เซฟได้ครับบุญเกียรติครับแม่ โอ้โหพุ่งถูกทางครับแม่ แต่ โอ้ลูกนี้ยิงเข้าไปครับไล่มาแล้วครับสองประตูต่อสาม ยิงลูกเดียวโหมุมสูงเลยครับอ่ะขึ้นนำไปเป็นสี่ประตูต่อสองครับผ่าน โอ้โห บุญโอ้บุญเกียรติผู้ดูทางครับแต่ปัด เรียบร้อยครับก็เป็นทางด้านอุทัยธานี เอฟ ซี ครับโดนจุดโทษเอาชนะราชนาวี เอฟ ซี ไปได้